เนี่ย
มันต้องไงก็ต้องการ smoke
ที่ที่กูเห็นนะชาเปอร์อะชาเปอร์กับทีมที่เนี่ยแม่งเล่น แก่แฟดโซว่าไซเฟอร์ แล้วก็อะไรอีกวะ
เราไปเล่นตามมันทำเหี้ยเลย
โอเมน ไม่แกกูว่าแก่แฟดอะมันมีผลเว้ย
เราบุกก่อนเว้ย
กูก่อนด้วยประเด็นเลย
เออบุกก่อนเอาตัวบุก
ไอ้เหี้ยอย่างยากอ่ะกูบอกเลยกูจะบุกหมดเลยไหม เจ็ดเลดเลน่า
เอาแล้วเลยน่า
ไม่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 อย่าอย่าอย่า เราต้องสู้ให้สมศักดิ์ศรีดิวะ
อ่าอ่าอ่าแล้วไง ไอคิวจอยกดไม่ได้เสกอย่านะ <laughs> อย่าอย่านะไอ้สัส
อย่านะ อย่านะ
ถ้าบุกก่อนนี่เล่นตัวอะไรดีวะงั้นอะ
ไอ้เสกมึงมึงมึง โอเค
เออเผื่อไปฟูดบอลบอยเออ
กดไว้กดไว้รีบนอน
ขาดไซ
เฮ้ย
ไม่มีไซเฟอร์ด้วยเหรอ
เฟอร์
ไปนอนเหรออิง
ไม่มีไม่มี เออมี มันก็ไม่มีเห็นปะมันมีไวเปอร์กู
ดูมันเล่นดิ
เยี่ยมเอาไวเปอร์มาวะ
ว่ามันมันมันซ้อมเว้ยมันซ้อมเว้ย
เออแม่งเอามาลองเลยอ่ะ
เออมันเอามาลองซ้อมเว้ยไวเปอร์
โอ้โหเยี่ยมันเห็นเราเป็นอะไรวะไอ้แมว
เดี๋ยวแม่ตบตบให้ร่วงเลย
ชนะเปิดโฟแป้งกันแหละไอ้เหี้ย
<laughs>
ไวเปอร์เพ่งวันเวเป็นอีก
ไอ้กูเล่นลูกซองเลยว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมเราไม่ได้รับก่อนวะ
เฮ้ยออกบีมาออกบี
เอ้ยไม่เออะหรือบี มันไม่มีมันไม่มีไซเฟอร์นะ
ถ้าเจ็ตไม่อยู่กลางก็เจ็ตอยู่เอแต่โซโซว่าอยู่เอ
จะเอเลยเหรอ
เออกูว่าเอได้อยู่นะเพราะว่า
แน่ พวกเบลนี่อยู่เอ
ไม่ไม่มีตัวกับไอ้นั่นเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกู skill ไล่กล่องกล่อง
ไม่น่าจะดันว่ะ
กูว่ามันยิงเราแตกก่อน
เดี๋ยวปะมึงถือปืนไปเลย
กูว่าเอมีสาม
สามเลยเหรอ
อืม
ไม่มีใครคุมกลางเลยงั้นอะ
นี่ไงมันคุมนี่
กูมีแปดลูก
นี่นี่ แล้วก็นี่นี่ปล่อยอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นบีมก็มี
เดี๋ยวกูจะตันกล่องขึ้นเข้าใจปะแล้วก็แฟดเข้าไซส์ ไปมุมตรงนี้
ไม่น่าจะดันนะ ไอ้ยิงให้กู
ไปเออ
จ้า
ไปไปแมวกลับได้ โอ้ยแมว
มาเลย
เออ
รอแป๊บ
เฮ้ยเข้าสองตัวใกล้ๆหน้าสโมกหน้าสโมกตัวนึง
เฮ้ย
หน้าหน้าสโมกตัวนึงมองไม่เห็น
อยู่ในสโมก
ข้างบนตัวนึง ข้างบนตัว
โอ้โห
อ้าวเพื่อนกูมานี่ได้ไงวะเนี่ย นี่ใครยิงหน้าสโมกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยู่แบบอยู่ติดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
กูกูลูกซองกูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
สัตว์
มันมาสะบัดกูเลย
นั่นกดเมื่อกี้นั่น เจ๊เหี้ยเหรอ
เสียงมันนะ
ไม่ใช่เลย
ช็อตนี้ช็อตช็อต
มันเสียงอะไรวะ
ไงเนี่ย แค่มันก็ไปอยู่ในไซต์กันหมดแล้วมั้ง
หัวแตก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เมื่อกี้กูยิงอยู่หน้าสโมกอะแต่ยิงไม่ได้ลูกซอง
หกสิบตัวนะ
เฮ้ยมา
เออ
อยู่ไหนช็อตอ่ะ
ไม่อยู่หลังกล่องแหละกูว่านะ
อ๋อ
เมื่อกี้เอมันเยอะจังวะมันมีซอกขวาด้วยเหรอ
มีเลน่าเล่นเนี่ย
เออเพิ่งเดินมาวะมัน
มัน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 มี
สามตัว
นัวเนี่ยสโมกแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันมีตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวสัตว์อ่ะ
ไอ้ข้างบนน่ะน่าจะเดินมาไม่ข้างบนก็เลน่าเดินมา
เว้ยบีเว้ย
กูเปิดไปแบบกูเห็นไอ้เหี้ยตัวที่จุ่มหน้าไอ้เสกอะแต่กูไม่รู้จะยิงแม่งยังไงดิ
ตันกันก่อนมา แต่กูตันไล่ไล่ข้างหน้าแล้วค่อยตีป่า
ยิงพลาดไอ้เหี้ย
แม่งลูกซอง
แม่งก็สะบัด
เอ้ยกูกูลูกซองยิงกูยิงโดนแหละแต่แม่งไม่ตาย น่าจะดันนะดันดัน
ตันให้เหรอ
ดันมา ดันมาอีกตัวว่ะ
ไม่ได้แล้ว มันจะปิดบินเร็ว
ดันมาหมดเลย
มันไปแข่งรายการมันไปแข่งรายการต่อไปปะวะมันเลยรีบจังเลย
เออ
รีบเหรอ เราดึงให้ช้าเลย
มันมีแข่งรายการต่อไปปะวะถ้ามันไปดูมันรีบๆเหมือนกันไม่รู้
มีปืนแล้ว
แม่งปรับเป็นสิงคโปร์หนึ่งแน่เลยลืมดู
ไอ้ที่นั่นออฟแน่เว้ย
อืม
รามิเหรอ
เดี๋ยวแม่งโดดมายิงแบบ
เมื่อกี้ลาพี่มันเล่น เล่น เอส เอ็ม จี
กูตามไล่ให้ ตัวสแกนเรียบร้อยแล้ว
สองตัว
อืม
ทะลุได้ปะวะ
ไม่ได้วะ
กลับ
บินโดนมัน
มาด่านนั้นนะ
ตันใช่ปะ
อ๋อ
ดันนะดันนะกูไม่รู้เรื่องปืนอะไร โอ้ยแม่กูตายเหี้ย โดดหลบไม่ทัน
กลับมา
สวยเสร็จ
กลางมี
มีอีกนะ สามสาม
พี่ช็อตอ่ะ
อืม
มีโซว่าอยู่เออะ
สโมกเหลือปะ
ไม่เหลือรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกู
ยี่สิบวิ
กูเอาให้
แต่โอ้โหยอด
ไปไป
ไม่ครับ
ระวังอยู่นี่นะ
ไม่มีละ
ข้างบน
ประตูพังไอ้เหี้ย เตะแฟนเลย ข้างบน
บนอยู่ไหนวะ ยิงไม่โดน
อยู่ขวา
ขวา
หลบหลบเตะหลบ
หัวแตก
หัวแตก
หัวแตก ทำไมวะ
ไอ้ช็อตประตูพังนะ
เตะวอลไปแล้ว
เฮ้ย
ข้างบน
เจ็ดนัดเนี่ย
โอ้โหดุมยิงกูดิ
เจ็ดนัดนะเนี่ย
เอฟจีโคตรคมเลยเฮีย
โอเค
นะ
เมื่อกี้กูหลบโซว่าไม่ไม่ทัน
เอฟจีแบบคมจัดเลยเฮียแบบหัวสองเม็ดเลยมันนะ
สันสันอย่างดีเฮีย
โอ้โหไม่มีตังค์ซื้อออฟไอ้เฮียอยากซื้อออฟยิงกับแม่ง
พอปะ
เฮีย
ฮะ อีก็ได้เออ
อีกอีก
เดี๋ยวกูตันในเนี่ยมึงจะป่าไปเจมไปวัดแม่งวางบอมไว้ เดี๋ยวกูตัน
มันไม่มันมันไม่ค่อยมา
ออฟป่ะ
เออ
ทีเนี้ยไอ้เหี้ย
เอาเลย
เดินช็อตเดินช็อต
เอ้ยมันบูทมัน
เออ
มันดันมาดันกลาง
กระโดดขึ้นมายิงนะ
เออกูแฟดเลยเตะป่า
สองตัว
เอากลางว่ะ
เจ็ดพุ่งออก
เป็นโดน
สามตัวนะสามตัวนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืมตรงนี้ตัวหนึ่งพุ่งมายิงเลย
หัวแตกเอ้ยหัวแตกสองตัวเลยสัตว์
โอ้โห
ไม่ตาย
แตกกัน
ไม่โดนเลยพี่
บีมันมีไวเปอร์อยู่ ให้กูไปตัดสักตัวดิมันชอบดันวะ
กลาง
กลาง
ตรงนี้
กลางหรือ
สอง
กลางดัน
เอวะ
ตัวตรงกลาง
ดันหมดเลย เอเอเดี๋ยวล็อกให้ มารับกูคน
งั้นไปอยู่ อยู่กับไอ้เจมส์ดีวะให้มันรอแม่งดัน หรือไง
ตันมิดอ่ะ
มึงบินโดดดิอิง
มีไหนกลางอ่ะ
บินเนี่ยบินข้างหน้ากูเนี่ยกูจะโดดไปยิงแม่งเลย
เดี๋ยว กูมีธนูนะ
เออบินก่อนเลย โน่ล็อกไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันโผล่มายิงกูว่ามันชอบดันไอ้เหี้ย
เหมือนจะมา
เอายิงทะลุ
มามามาสองตัว
ตาย
มาอีกตัว
อุ้ยกลางอากาศเลยกลับแล้ว ไอ้เสกมีชุบชุบได้ปะเอ้ยอย่า
เฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้เสกระวังหัวกูโผล่เลยเว้ย อ๋อชุบไอ้อิงมาอีก
หลังเข้า
เอาไอ้อิง
กูคิดว่าชุบกูก็รออยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยติดกันอีก
กูก็ กูก็รู้
ยังไม่ได้เล่นออฟเลย
ทีป่ะ ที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 ขึ้นกล่อง
ไอทีคน
โอ้
อือหือโหแม่ง
โดดก็ไม่ขึ้นสักที
เอ้ยเอาเอาเอดันเอดันมา
แม่งวาร์ป aggressive จัดไอ้เหี้ย โอ้หัวต่อหัวเลยนะ โอ้โห
ฮะ
เหี้ยเขาแถวบ้านเรียกว่าเป้าซ้อมอ่ะมึงเข้าใจเป้าซ้อมอ่ะ เดินไปให้มันยิง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะ
กูไม่ได้ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยออฟอ่ะ
จะเอา
กูได้ยินแต่ลามี่ไอ้เหี้ย
เอาออฟมาดิไอ้เทคขอยิงอีกรอบนึง
มีอันตีอ่ะรับบอมปะ
กูไปยิงใครอ่ะอ๋อ
เรารอของ เอ้ยเรารอตีกลาง
ว่าเราตีบีได้อยู่นะ
ไปเลยไปเลย
เออ
เพราะว่าบีมันเล่นแค่ตัวเดียวอะ
งั้นเดี๋ยวกูตันให้แล้ว
ดันกลางสอง
กูล่อกูล่อกูล่อกูไปล่อกูกลับไปล่อ
แตกไปเลยเว้ย
น้องมันดันนะ
เฮ้ยเก็บบอมหน่อย
มึงไปแฟดกลางคนหนึ่งให้มันถอย
มันจะดัน แมวระวังเจอ
มันจะบินมายิงตรงนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเออมันบินมาแปลกๆอ่ะกูก็ไม่รู้ว่า
ไม่มันมันมันเล่นแบบไอ้นี่
เก่งๆไป เจมมีบายปะ
เข้าไป
เป้า
นี่
เข้าไปยิงใครวะ
ล็อกซ้ายก่อน
ไม่ใช่ว่าทะลุสโมกมาวะ
อย่าเพิ่งเข้า ขวาเคลียร์
โห
ตัวหนึ่งแฟด
มันเปิดอันตีวะ เฮ้ย
กลับได้นะ
ไอ้ระวังกลางนะกลางชอบแบบนี้
รอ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 มึงระวังข้างหลังมึงด้วย
ไวเปอร์มันเปิดตีอยู่บีอะ
แป๊บนึง
ใส่กลาง
ระวังเอช็อต
ให้กูเปิดเร็วไม่เป็นไร
กูแฟดกลางนะ เปิดเข้าไปเลย
เอาเลยอ่ะ
เออเอ้ยในสโมก
ไอ้ใน smoke ใน smoke ใน smoke ใน smoke
ในไซส์
ใช้บีตัว รอแป๊บนึง
ไซด์บีไวเปอร์
เฮ้ยอยู่อยู่
เอาให้ตายดิระวัง B main
อยู่ยังอยู่นะอยู่ใกล้ๆเจมส์
ข้างในอ่ะ
ตรงกูไปไหนวะ
นี่
ต้องเข้า ต้องเข้า
อุ้ยหลังเข้า
ตรงไหน market เหรอ
market เข้า market เข้า
แบบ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 
เดี๋ยว
อยู่กับกูนั่นแหละ
เฮ้ยนี่มึงโอ้โหตาม
อยู่ไหนวะ
map เลย ไอ้ที่มันเปิด
เฮียเฮ้ยเอาติมันแรงอยู่เลยเนี่ย มันท้าได้บัฟมาเนี่ยเลย
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้มันเปิด ulti เหรอ
เออ
อ้าวใช่เหรอมันเปิด ulti เหรอไวเปอร์มันอ๋อ
เออมันเปิดอันตี
ไม่ได้เห็นไอ้เหี้ยกูงงเลยมันมันเลื้อยมาไอ้นี่เฉยเลย
พูดเมื่อกี้เลือดกูจะตายแล้วตอนเดินเข้าไปกับมันอะ
เหี้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้อืม eco อ่ะหรือไง
ไปอีโคก็ได้
ไปซื้อ op กูอะ
ควันกลางนะ เดินช็อตไป
มันชอบดันมา
ตัน เออ เฮ้ยเทปพุ่งมา
มันรีบอะมันเล่นแบบรีบๆมึงช่วยยิงดิ เออ
โอ้ยแม่ทำไมเป็นกูล่ะวะ
ตันมายิงเราเลย
มีโดนมานะ
มันดันอีกนะ
ได้อีกแน่
มันดันอีกเว้ยโอเมนกูเห็นอยู่ มันรีบเล่นน่ะไอ้เหี้ย ว่าตรงนี้แน่เลยสิ
เตะสู้เขาปะล่ะ
เจ็บนะ
โอ้ย
ดันสอง โอเมนมันเล่นปืนที่อะไรวะ
ไม่รู้
กระสุนมันหมดมั้ง
ไม่ได้เฮ้ย
ไปเร็วไอ้เสกมาบูทกูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ไอ้แม่เดี๋ยวกูยืนบนจักรยานยิงแม่งเลยสัส
มันชอบดัน short ใช่ปะ ไอไอเจมดู B นี่ดิ
อืม
ใครก็ได้ดู B นี่ให้กูคนหนึ่งดิ
เสกอะไร
กูว่ากระโดดไป เฮ้ย short
มามา สองตัว
เฮ้ยช่วยหน่อยกูตาย
ต้องเดินมา
นั่นไง กูบอกให้เจมดูให้เจมไม่ดูให้อีก
พุ่งมาในใจไหม
โอ้โหกูเหมย
เลยบังอะมันดันมันดันหมดเลยนะมันดันหมดทั้งฐานเลยนะ มีอีกตัว
เฮ้ย
ที่ดัน
หน้าเติมเลย
อยู่นี่
โอ้โห
ไม่ดันแบบยับเลยเนาะไอ้เหี้ย เลน่าอยู่กลางแล้วสุดอะ แหมวับอะไรนี่แน่
เฮ้ยได้ยินเสียงวาร์ป
เออ
เหมือนเห็นแวบๆเลย
เห็นเห็น
เหมือนกูนะเหมือนกูเห็นแวบๆเลยตอนมึงวาง
กูเห็นมาอยู่ข้างตรงนั้นอะ
พ็อกเก็ตปะวะไอ้นั่นอะ ที่ปิดประตูอะ
สองตัวแล้วเนี่ย
อ่ะสองตัวมันก็ไปนู่นได้เด
หรือว่าตัวเดียววะกูว่าตัวเดียวนั่นเองน่าจะเป็นเสียงโอเมนนั่นแหละ
ซ้าย
ที่ตัวหนึ่งเลยหน้าเปล่าวะ
ใช่แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
ลองใต้ตีน เออต่อ
ที่เมื่อกี้ได้ดาบพูดเยอะนะ
โคตรเสี่ยวเลยสัส เฮียนี่โหดด้วย
ลอย
อ๋อ ตกเหลือบอีกสัตว์
เฮ้ยมันมีมันหายาวเว้ย
ผมแม่งแม่งเลเวลห้าสิบแล้วเหรอวะทำไมมันได้มีดเร็วจังวะ
ซื้อก็ได้
รวยจัดเลยนะถ้าซื้ออะแม่งแพงจัดเลย ซื้อทางแบทพาร์ทนี่โคตรแพงเลยเป็นหมื่นเลยมั้ง มึงรอมึงรอยิงมึงรอยิงฟรีก็ได้ถ้ามึงอยากยิงอ่ะเพราะไงมันดันอยู่แล้ว
อาจจะเล่นเล่นได้แล้วก็ได้มั้ง
กลางอะ
ไม่ดันทุกที่อ่ะมึงรอไปเลยมันได้ยิงอยู่แล้วล่ะ ปล่อย
เดี๋ยวโซว่าก็ดันมา
ปล่อยเพื่อนตายก็ได้ปล่อยเพื่อนตายก็ได้รอยิงปล่อยเพื่อนตาย
โอ้ มืดไอ้นี่ดีกว่า
แอบไปแอบไป
เออแอบมันสแกนมาตรงนั้นต้องมีคนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
ต้องเลงยิงเลย
จะมีเราเราน่าจะได้สักวินหนึ่งอะถ้าเรารอแม่งดันเรื่อย
เปิดมีดละ
ๆมันเปิดมีดมา
เออ
เอช็อตเอช็อต
เออกูคุ้มกันไก่เสกอยู่
โดน
มันมาเอาโดนมาเช็คยิงโดนให้หน่อยยิงโดนให้หน่อยยิงโดนให้หน่อย
โดดเลย
ไอเสกเอาเจ็บมากเออ เฮ้ยมีตัวหนึ่งมันไม่ดันแค่ตัวเดียวแน่
โดน
โดนโก
ไปมามามานะมานะเอาปะกูแฟด
ตรงกูมีนะเสก
เอาดิ ได้แหละ
เอาแบบแบบ
สองสามสามตัว
เฮ้ยไอ้ยิงโอ้โห
โอ้
อย่างจบ
ไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ยที่หลังวนตีแม่งเลยสัส
แม่งดันมาเป็นเกียนเลยเฮีย
เอาเอป่ะเดี๋ยวกูวนตีเลย
งั้นเดี๋ยวกูว้าไปแพนบอลแม่งเลยดีกว่าไอ้เหี้ยรอโดนดันมา
มาสู้เอได้ป่ะ
ไอ้เรียกไอ้เหี้ยเด็กไปเรียกไอ้เด็กไปเออมึงเรียกไอ้เด็กไปไปดูเอ
เฮียตีเว้ย
แต่มันดันเร็วเว้ย
เออเดี๋ยวมันดันมา
ไม่เมื่อกี้กูสับ
มันเร็วกว่าเราอ่ะมันเรา
กูสับปืนอยู่เอ้ยไม่มึงก็ไม่ต้องไปเดี๋ยวรอไปดิ
รอเอ็กซ์
ไม่ชอบดันกลางเลยเว้ย
มันสแกนมาปะ
แต่นะ
มันบินโดนมาเอาโดนดิเอาโดนดิเอาโดนดิ
บินโดนมาแล้ว
มาไม่มาไม่มาครั้งนี้ยังไม่มาว่ะ
เอ้ยตอนนี้น่าน่าจะเปลี่ยนแผนแล้วน่าจะรู้เยอะ
มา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 
เยอะปะ
ยังยังไม่ออกยังไม่ออก
เด็กเดินมานี่ดิ
ไปใช้กูตึงได้กูตึง รอรอไอ้ยมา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 
เสียง
ตรงกูมีตัวหนึ่งแน่เลยตรงกลาง
ตาม
โอ้ตัวกูเต็มเต็ม
กลับมันกลับมันกลับมันกลับ
ขนาดนี้สัตว์
มีเยอะปะ
ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยตรงกูตรงกู
แล้วมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเออะ
ตรงกูวาร์ปมา
สามตัวแล้วเออะ
กลับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยอิงอิงเอาดิ ไม่กูหมั่นไส้
โอ้กูมีลูกสองแล้ว
เอวาแล้ว
เฮ้ยมันดีมันดี
เฮ้ยตรงกูตรงกูเดินอยู่
อุ้ย น้องถอยก่อน
ฆ่าไหม
แล้วมันไปไหนวะ
ไม่ไหวแล้ววะเฮีย
กูได้สักวินเถอะ
เอ้ย เอาเฉยเลย
อ่า
บอมอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหแม่งยิงโคตรโหดอยู่ที่
เอาเกมวางแล้ว
โอ้ข้างหลังมาอีก
ไปยิงไปไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเสียงแตกไอ้สัส
นั่นออฟมั้ง
ครับ
กูขอเล่นโอดินนะเตะ
เออ
ช่วยกูล็อกดิอย่าให้แม่งออกมา กูยิงทะลุไอ้สัส
มันจะมันจะไอ้นี่มันมันจะพุ่งมายิงเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยกลางยิงกู ยิงกูได้ไงวะ
มีจากช็อตอ่ะ
กูมีมีดอยู่นะ ไอ้บ้านน่าจะดันมาวะไง
โวยไอ้คอกันเลยสัส
เฮ้ย
มิดกันนั่นแหละ
เออระวังบ้านนะสิ
เฮ้ยมิดมิดตรงเนี้ยมันเยอะเว้ยเดี๋ยวมันก็ดันมาหาพวก
โดนมาแอบไปเลย
เออมึงรอยิงดิ
เออมาลองเดินเดินติดติดกันกันไป
เหี้ยน่ากลัว <laughs> น่าจะออฟมาสองได้เลย
อยู่มิดอ่ะ
อ่ากูยิงกูยิงล่อให้
ระวังอยู่ซ้ายขวาเอ้ย
มาถึง
อุ้ย
ไปเอดีกว่าปะ
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เสียงมันเดินปะ ซูมยิงเป็นเจียนไปแล้ว
ไปดีกว่าวะ
เอาเลยไปเด็กวิ่ง วิ่งเลยเด็กวิ่งเลย
ตัว
เฮ้ย ตายแล้วอย่างนั้นจะในเฮเว่น
กูควรจะทำไงดีเนี่ย
รอ
โหจะใน
อ๋อ
ใหญ่มันได้เอ็ดใหญ่มันได้เอ็ด
โอ้โห
โอ้
มันจุ่มมายิงกูเลยอ่ะ
จะในนะฮะพี่คิด
เดี๋ยวเอามา ตัวเหี้ยอะไร
มาได้ละ ขอวินหนึ่ง
ของไอเดียไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาบูน้ำแข็งดิไอ้โน่มึงมารอยิงดิมึงมารอยิงหน้าบีมาตัดดิใครก็ได้กูน่าจะได้ฟรี มารอยิง มึงต้องใช้
เมื่อกี้มันก็ไม่อาตัดนะ
มึงไม่ใช่มึงต้องใช้สามคนนะถ้ายิงมันอะ
สามหนึ่ง
เอ้ยกูเล่นมุมนี้เอง
ไอ้เหี้ยช็อตมันออกเว้ยช็อตมันออกเร็วมากเลยเว้ย
หน่อมิดมั้ง
มาช่วย เจมเจมมาช่วย
พุ่งมาเลย
อืม ไอ้มันเอาอยู่แล้วเว้ยมึงเชื่อกูดิ
มันมันมึงมาจ่อช่วยกูดิกูแฟดเลย
แต่มันยิงธนู
เฮ้ย
เฮ้ยมามามา
โอ้โห
เฮ้ยถอยเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ฮัลโหล สองตัวสามตัวกลาง
โอ้ยแม่
ไอ้สองตัวนะตรงกลาง
สาม
โอ้โหแม่ง
เอาดิเอาดิ
มาดิเฮ้ย
เลือกเกมสามร้อยเปล่าสัตว์หรือเปล่า
ไป ไปแล้วเพื่อนกู
เดินยิงแม่งเลยเจม
คนคนที่ตายคนสุดท้ายจะได้ยิงเว้ย
ก็แม่งเสือกไม่
เดิน
มึงพกก็พอไอ้สัตว์
เห็น
โอ้โหธนูมันยิงอะไรของมันวะนะเข้ามาทางใต้ได้ไงวะ
ไม่ยิงทะลุไง
ต้องกันบอมเดียวกันแล้วก็
ไม่ไม่เว้ยกูว่าถอดแม่งแท็กปะไอ้เหี้ย
มึงว่ามันจะตีมันจะตีบอมนะ
ว่าเอว่ะเพราะว่ามัน control กลางอ่ะ
อ่าไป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 เอแล้วสี่คนปะ
ตัดเลยเออ ยาวเราปล่อยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูกลางกับบีฮะ
ยาวเดี๋ยวกูดูเอง
เกมเล่นมุมนั้นวะ
ไม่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 เล่นอ่ะ
วินนี้เป็นวินของเรา
คือมันกำลังบอกว่ากูจะเข้าเออ่ะอิงมาดูดิ
ฮะ
เนี่ยมันเซตไวเปอร์เนี่ย
ของมันเซ็ตแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงไปบี
ให้โคตรเกลียดเลย
ใช่เหรอมัน
เออเออมันเซ็ตได้เลย
มันเซตได้เลยเหรอ
ก็มันไม่กระหลอกเราเว้ยก็มันต้องเข้าแหละ
ไม่มันไม่เออมันไม่หลอกหรอก
แล้วมันจะ เดินอ่ะเร็วด้วย
เดี๋ยวกูตามให้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวปะ
เฮ้ยบี
ได้ เออ
บีหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันหลอกเรา
รอ
โอ้โหมึงยังให้หลอกกูอีก มีตัวหนึ่งว่ะอิง กูยังอยู่
ไอ้โง่ช่วยหน่อย
อ๋อ เรบี้นี่มันแพทเอ
เฮ้ยแฟนเอ
ไปเร็ว
เฮ้ยเรา โอ้
เล่นบอม
ดีที่มาเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหมันมีอยู่บักเก็ตตัวนึงโอ้โห
ไอ้เหี้ยมันขาวหลับตายิงกู
เต็มสายเลยสัส
มันจินตนาการสูงไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้โหแม่งยิงเม็ดเดียวเลย
เอาเลยใส่เอาเว้ย
ถามจริงขวามา สวยเสก ซ้ายมาเสก
ตายตัว เออ
ไอ้ที่นี่โคตรแม่นเลยนะโซว่า
เออเออ
ไอ้เป้าเป้าสอง
อ่า
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
ปิดสตรีมเลย
นะ